เอ๊ะตัวเอง
เขาอยากให้ตัวเองพาเขาไปทำเล็บใหม่
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
บะหมี่ถ้วยกึ่งสำเร็จรูปรสมาล่า ตรามาม่า จะเจอเรื่องอะไรก็สนุกที่ได้ทำ ดื่มแบรนด์มีคาโนซีนทุกวัน
ใหญ่เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
การสูญเสียความชุ่มชื้นทำให้ผิวแห้งแตกเป็นขุยไดอะบิเดิมที่มียูเรีย สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยรักษาผิวแห้งแตกเป็นขุยไดอะบิเดิมผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังรักษาผิวแห้งแตกเป็นขุยด้วยไดอะบิเดิม สิบเปอร์เซ็นต์และไดอะบิเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสี่
ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ
แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
อ้าว
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้ มีเงินให้หมุนครับ
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl you can take over
จะส่งชื่อแบบจึ้งจึ้งหรือจะชื่อแบบจิ้นจิ้นจะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
มาชุดนี้เลยเหรอ งั้นเริ่มเลยค่ะ ไม่เห็นจึ้งเลย จึ้งพอไหมคะ
แคปชั่นซ่าสุด
ใหม่เทสโตเวฟรสสาหร่ายแซลมอนซอสโชยุมันสาดซอสเข้มข้น อร่อย ลองเลย
สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัส ไปฟินฉ่ำไอศกรีมกรีกโยเกิร์ต ชิ้นที่ สองลดพิเศษ อร่อยยกแก๊งและซื้อ สอง ฟรีหนึ่งเย็นเวอร์แอร์อินเวอร์เตอร์พิเศษ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้สงกรานต์ไปไหน ไปโลตัส
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
มีของดีอยู่ตรงนี้นะ รู้ยัง
ไหนชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอน อร่อย และมี โอ ที พี พี ดีจนอยากให้ลอง ชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอน
เพิ่งรู้นะเนี่ย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เราขอแนะนำดินดี ต้นดี เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืช ใช้ได้กับพืชผักไม้ผลและพืชไร่ โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อดินดี ต้นดี ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม
ซื้อประกันรถสองบวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน สอง ปี แถมพรบนาน สอง ปี ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน จ่ายแค่เดือนละ ห้าร้อย กว่าบาท สนใจซื้อประกันรถสแกนเลย หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม สาม สาม
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิลคุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take all.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ
หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
เตรียมตัวให้ดี เพราะเกมนี้จะทำให้คุณหยุดหายใจ อาทิตย์นี้พบกับการเปิดสนามอย่างดุเดือด ระหว่างทีม Black และทีม White ใครจะได้แต้มแรก และใครจะครองเกมนี้ ชมกันสดๆไปพร้อมกันใน ทรี ไฟว์ ทรี Basketball Presented by แลคตาซอย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ เวลา สองทุ่มห้านาทีเป็นต้นไป
อังคารนี้มาสนุกกับฝาแฝดสุดหล่อคนนี้
เหมือนมากนะ
เหมือนไฝเฝยอะไรมีหมด วันนี้น้องทิสาสวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงก็เพราะเพราะครับน้องนิชา น้องทิชาสวยจังเลยครับ
มีหลายชื่อมากเลยค่ะวันนี้
เขาชื่อทิสา ชื่อ
ตอนนี้จำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว
เราเคยเจอกันไหมครับ
ก็เจอนายนอนอยู่ที่หน้าเซเว่นนะครับนอนตากแอร์อยู่
หมา บอกคุณเป็นหมานะครับหมาหมาจรจัดด้วย
ให้เขาพูดคนเดียวพอแล้ว
เหมือนผมตกใจอ่ะขาดไปแค่นิดเดียว ผมรอกว่านิดนึง
เดี๋ยวงั้นนะ
ถ้าคนเจอแฝดกับงูตีใครก่อน ติ๊กเนี่ย
เฮ้ยมันมันหัวไวนะ
คุณโสดไหมคุณโสดไหมผมเพิ่งอกหักครับ ร้องไห้ปลอมมาก
วันอังคารนี้สองทุ่มห้านาทีห้ามพลาด
น้ำมะนาวเย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วยสามพลังช่วยปกป้องฟัน หนึ่ง ช่วยลดการเสียวฟัน สอง ช่วยป้องกันฟันผุ สาม ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วยสามพลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
ไม่ว่าจอยแบบไหน ลูกจอยการเต้น พ่อจอยกับเพื่อนอาม่าจอยโยคะ ต่าง gen ต่างจอย แต่ซองนี้จอยได้ทุก gen เลย สามสิบ ปีเลจอยได้ทุก gen เลย
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
หน้าสวยติดมงแบบอิงฟ้า ตบพัฟแตงโม และจุบลิปแตงโม จากจุราเฮิร์บลอรีเอะ Soft and Safe ตัวจริงเรื่องหลับสบาย ดีโดอโลฮาสดชื่นรับ summer summer นี้ดีโดเลย